เมื่อนานมาแล้วมนุษย์เราได้ถือกำเนิดขึ้นบนโลกใบนี้และเปลี่ยนแปลงวิวัฒนาการการใช้ชีวิตมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แต่สิ่งที่ควบคู่กันมาในการดำรงชีวิตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนั่นก็คือโรคภัยไข้เจ็บ ไม่ว่าจะเป็นโรคโควิด -19 หรือโรคห่าที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปนับล้านคนทำให้มวลมนุษย์นั้นต้องหาวิธีการรักษาเพื่อดำรงชีวิตอยู่ต่อไปให้ได้ แต่ใครจะเชื่อล่ะครับว่าบนโลกใบนี้ยังมีโรคแปลกประหลาดบางส่วนที่มีคิดว่าจะเกิดขึ้นกับผู้คนได้ โรคประหลาดที่อาจเคยเกิดขึ้นกับใครบางคนหรืออาจจะเคยทำให้เราสงสัยในบางครั้งว่ามันคืออะไรกันแน่บางโรคก็มีอาการแปลกๆที่คนส่วนใหญ่อาจไม่เคยพบเจอมาก่อนแต่ก็มีคนบางกลุ่มที่เคยเผชิญกับมันมาแล้ว บางครั้งมันอาจจะเกิดขึ้นได้แม้กับคนที่ดูเหมือนจะไม่มีประวัติการเจ็บป่วยมาก่อนและนี่คือบางโรคที่น่าสนใจและอาจจะทำให้คุณตกใจว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง สวัสดีครับทุกคนตอนนี้คุณอยู่ในช่องพร้อมเหลาและในคลิปนี้เรามาดูกันว่าจะมีโรคประหลาดอะไรบ้าง โรคปราศจากความกลัวอูบักวิธีดิซีส โรคปราศจากความกลัวหรือที่บางครั้งเรียกว่าโรคอูบักวิธีเป็นโรคทางพันธุกรรมที่หายากซึ่งส่งผลกระทบต่อการทำงานของสมองโดยเฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์และความรู้สึกถึงภัยอันตราย โรคนี้ทำให้ผู้ป่วยสูญเสียความสามารถในการรู้สึกกลัวหรือไม่มีปฏิกิริยาทางอารมณ์เมื่อเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ผิดปกติทั้งที่คนทั่วไปรู้สึกหวาดกลัวหรือวิตกกังวลกับเหตุการณ์นี้ เช่น การเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่อันตรายหรือเสี่ยงต่อชีวิต อาการเด่นที่สุดของโรคนี้คือการไม่สามารถรับรู้หรือรู้สึกถึงความกลัวในสถานการณ์ที่ควรจะเป็นอันตรายเช่นการจับงูพิษ เผชิญหน้ากับสัตว์อันตราย หรือทำกิจกรรมที่ผาดโผนโดยที่ผู้ป่วยไม่รู้สึกตื่นเต้นตกใจหรือวิตกกังวลแต่อย่างใด ซึ่งอาการนี้เกิดจากความผิดปกติในส่วนของสมองที่มีชื่อว่าอะมิกดาลาซึ่งมีหน้าที่สำคัญในการประมวลผลข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์และการตอบสนองต่อภัยอันตราย การทำงานที่ผิดปกติหรือความเสียหายของอะมิกดาลาในผู้ป่วยโรคนี้ทำให้การตอบสนองทางอารมณ์ลดลงโดยเฉพาะในด้านของการรับรู้ภัยและความกลัว อะมิกดาลาที่เสื่อมสภาพอาจทำให้สมองไม่สามารถประมวลผลความรู้สึกกลัวได้อย่างปกติส่งผลให้ผู้ป่วยไม่มีการตอบสนองทางอารมณ์เมื่อพบกับสิ่งที่คนทั่วไปจะรู้สึกกลัว นอกจากผลกระทบทางอารมณ์แล้วโรคนี้ยังสามารถส่งผลต่อการทำงานของร่างกายในด้านอื่นๆเช่นผิวหนังและอวัยวะบางส่วนโดยผู้ป่วยอาจพบอาการเสื่อมสภาพของเนื้อเยื่อในส่วนต่างๆของสมองซึ่งทำให้การตอบสนองทางอารมณ์และความรู้สึกลดลงอย่างชัดเจน โดยรวมแล้วโรคอุบักวิธีเป็นโรคที่หายากและมีลักษณะเด่นในเรื่องของการสูญเสียความสามารถในการรู้สึกกลัว ว่ากันว่าจะพบเจอคนที่เป็นโรคนี้คือ 1 ใน 400 ล้านคน โรคศพเดินได้ Cotard Delusion หรือ Walking Corpse Syndrome เป็นภาวะทางจิตเวชที่พบได้ยากโดยมีรายงานเพียงประมาณ 200 รายทั่วโลก ผู้ป่วยจะมีความเชื่อผิดๆว่าร่างกายของตนนั้นกำลังเสื่อมสลาย กำลังจะตาย หรือไม่มีตัวตนอยู่จริง อาการนี้มักเกี่ยวข้องกับภาวะซึมเศร้าอย่างรุนแรง โรคจิตเภท หรือความผิดปกติทางระบบประสาทอื่นๆ แม้ว่าจะเป็นอาการที่รุนแรง แต่ผู้ป่วยยังสามารถฟื้นตัวได้หากได้รับการรักษาอย่างเหมาะสมและทันท่วงที อย่างไรก็ตามโรคนี้อาจส่งผลกระทบต่อพฤติกรรมทางสังคมของผู้ป่วย โดยทำให้หลีกเลี่ยงการพบปะผู้คน และบางรายอาจได้ยินเสียงหลอนที่บอกว่าตนเองได้ตายไปแล้ว ผู้ป่วยบางคนอาจปฏิเสธการกินอาหาร เพราะเชื่อว่าร่างกายตนเองไม่ต้องการอาหารอีกต่อไป นอกจากนี้ในบางกรณีผู้ป่วยอาจมีแนวโน้มทำร้ายตนเอง หนึ่งในอาการหลักของผู้ป่วยโรคนี้คือมีความเชื่อว่าตนเองไม่มีตัวตนอยู่จริง หรือรู้สึกว่าร่างกายตัวเองกำลังเน่าเปื่อย บางรายอาจรู้สึกว่าอวัยวะบางส่วน เช่นขา แขน หรือแม้แต่จิตวิญญาณของตนเองได้สูญสลายไปแล้ว งานวิจัยในปีพุทธศักราช 2554 พบว่า 89% ของผู้ป่วยของโรคศพเดินได้นั้นมีภาวะซึมเศร้าร่วมด้วย และอาจมีอาการอื่นๆ เช่น วิตกกังวล เห็นภาพหลอน หรือหมกมุ่นกับความตาย กรณีศึกษาในปีพุทธศักราช 2551 รายงานว่าหญิงวัย 53 ปี เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลหลังจากที่เธอเชื่อว่าตนเองได้เสียชีวิตและมีกลิ่นเหมือนปลาเน่า เธอยังขอให้พาไปโรงเก็บศพเพราะอยากอยู่ร่วมกับคนตาย ถึงแม้ว่าสาเหตุที่แท้จริงของโรคนี้ยังไม่ชัดเจน แต่งานวิจัยระบุว่าปัจจัยเสี่ยงอาจรวมถึงภาวะซึมเศร้าและความผิดปกติของสมอง อายุเฉลี่ยของผู้ป่วยอยู่ที่ประมาณ 50 ปี แต่ก็สามารถพบได้ในเด็กและวัยรุ่น โดยเฉพาะผู้ที่มีอาการซึมเศร้าร่วมด้วย โรคศพเดินได้เป็นภาวะที่ต้องได้รับการดูแลจากแพทย์เฉพาะทาง เนื่องจากมีความเสี่ยงสูงต่อการละเลยสุขภาพและการทำร้ายตนเอง การรักษาอาจรวมถึงการใช้ยา การบำบัดทางจิต และในบางกรณีอาจใช้การบำบัดด้วยไฟฟ้าเพื่อช่วยให้ผู้ป่วยฟื้นตัว ภาวะเลือดสีทอง RH null เลือดหายากที่สุดในโลก เลือดสีทองหรือเรียกกันในทางการแพทย์ว่า RH null เป็นภาวะหายากอย่างยิ่งในระบบหมู่เลือดของมนุษย์ โดยพบได้เพียง 1 ใน 6 ล้านคนเท่านั้น และทั่วโลกมีผู้ได้รับการยืนยันว่ามีหมู่เลือดนี้ไม่ถึง 50 ราย ถือเป็นหนึ่งในกลุ่มเลือดที่หายากและมีค่ามากที่สุดในโลก โดยคำว่าเลือดสีทองไม่ได้หมายถึงสีของเลือดจริงๆ แต่เป็นการเปรียบเทียบถึงคุณค่าทางการแพทย์ที่สูงลิบของมัน เพราะเลือด RH null สามารถใช้แทนเลือดในหมู่ RH negative ได้ทุกประเภทโดยไม่มีความเสี่ยงในการเกิดปฏิกิริยาภูมิคุ้มกัน การค้นพบกลุ่มเลือด RH null เกิดขึ้นครั้งแรกในปีคริสตศักราช 1961 เมื่อแพทย์ชาวออสเตรเลียตรวจพบหญิงชาวอบอริจินไม่มีแอนติเจนใดๆในระบบ RH บนเม็ดเลือดแดงซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในวงการแพทย์ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา RH null จึงกลายเป็นหัวข้อวิจัยสำคัญที่ช่วยเปิดประตูสู่การศึกษาโรคเลือดหายากและระบบภูมิคุ้มกันในระดับลึกมากขึ้น หมู่เลือด RH null มีลักษณะเฉพาะคือไม่มีแอนติเจนใดๆในระบบ RH บนผิวเม็ดเลือดแดงเลย ซึ่งแตกต่างจากคนทั่วไปที่มักมีแอนติเจนอย่างน้อยหนึ่งชนิดอยู่บนเซลล์เม็ดเลือดแดง การไม่มีแอนติเจนเหล่านี้ทำให้ RH null สามารถบริจาคเลือดให้ผู้ที่มีหมู่เลือดทั่วไปได้ทุกคนไม่ว่าจะมีแอนติเจนรูปแบบใดก็ตาม อย่างไรก็ตามแม้ RH null จะเป็นเลือดที่มีค่ามหาศาลในทางการแพทย์แต่ก็มีความเสี่ยงสูงสำหรับผู้ถือครองกรุ๊ปเลือดนี้เนื่องจากพวกเขาสามารถรับเลือดที่ได้จากผู้ที่มี RH null เหมือนกันเท่านั้นซึ่งมีจำนวนน้อยมากในโลก หากเกิดอุบัติเหตุหรือเสียเลือดมากอย่างรุนแรงโดยไม่สามารถจัดหาเลือด RH null ได้ทันเวลาก็มีโอกาสเสียชีวิตสูงมาก นอกจากนี้ยังมีข้อจำกัดในการปลูกถ่ายอวัยวะเพราะต้องใช้ผู้บริจาคที่มี RH null เช่นเดียวกัน ต่อมาในปีคริสต์ศักราช 2022 วงการแพทย์ได้ตื่นตะลึงอีกครั้งเมื่อมีรายงานว่าหญิงชาวจีน2รายซึ่งเป็นพี่น้องกันมาจากมณฑลเจียงซูได้รับการวินิจฉัยว่ามีหมู่เลือด RH null โดยค้นพบระหว่างการรักษาอาการโลหิตจางรุนแรงของผู้ป่วยรายหนึ่งและต่อมาได้ตรวจพบว่าพี่สาวของเธอก็มีหมู่เลือดเดียวกันด้วย การค้นพบครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นกรณีที่หายากอย่างยิ่งเท่านั้น แต่ยังช่วยเพิ่มความเข้าใจต่อกลไกทางพันธุกรรมของ RH null มากขึ้น RH null นั้นเป็นภาวะที่เกิดจากการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรมชนิด Autosomal Recessive ซึ่งผู้ที่จะแสดงอาการต้องได้รับยีนที่ผิดปกติจากทั้งพ่อและแม่ ทำให้โอกาสเกิดภาวะนี้ต่ำมากโดยเฉพาะในประชากรทั่วไป อย่างไรก็ตามถ้าทั้งพ่อและแม่เป็นพาหะของยีน RH null ลูกก็จะมีโอกาสเพียง 25% ที่จะมีหมู่เลือดนี้ โรคที่ร่างกายไม่เจริญเติบโตลาโรนซินโดรม ลาโรนซินโดรมคือโรคทางพันธุกรรมหายากชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นจากความผิดปกติของตัวรับฮอร์โมนการเจริญเติบโตทำให้ร่างกายไม่สามารถตอบสนองฮอร์โมนเจริญเติบโตได้ตามปกติแม้ต่อมใต้สมองจะผลิตฮอร์โมนชนิดนี้ได้ตามปกติหรือมากกว่าคนทั่วไปก็ตามส่งผลให้ผู้ป่วยมีรูปร่างเตี้ยแคระแกร็นตั้งแต่วัยเด็ก แต่ในทางกลับกันความผิดปกติที่ดูเหมือนเป็นข้อด้อยนี้กลับกลายเป็นพรจากพันธุกรรม เพราะมีงานวิจัยหลายชนิดพบว่าผู้ที่เป็นโรคลาโรนซินโดรมมีแนวโน้มจะมีอายุยืนปราศจากโรคมะเร็งเบาหวานและโรคที่เกี่ยวข้องกับความเสื่อมของร่างกายเมื่อมีอายุมากขึ้น ผู้ป่วยโรคนี้จะมีลักษณะเด่นคือความเตี้ยผิดปกติใบหน้าที่ดูเด็กแม้ในวัยสูงอายุหน้าผากกว้างจมูกแบนตาโตลำตัวสั้นแขนขาสั้นผิวหนังเนียนละเอียดคล้ายเด็กและมีระดับน้ำตาลในเลือดต่ำอย่างถาวร ลักษณะเหล่านี้เกิดจากการที่ร่างกายไม่สามารถเปลี่ยนฮอร์โมนเจริญเติบโตให้เป็นสารที่มีชื่อว่า IGF-1 ซึ่งเป็นฮอร์โมนสำคัญที่กระตุ้นการเจริญเติบโตของอวัยวะและกระดูก การศึกษาที่มีชื่อเสียงที่สุดเกี่ยวกับโรคนี้เกิดขึ้นที่ประเทศเอกวาดอร์ซึ่งเป็นแหล่งที่พบผู้ป่วยลาโรนซินโดรมจำนวนมากจากประชากรกลุ่มเล็กๆในหุบเขาห่างไกล โดยงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารปี 2011 เผยว่าผู้ป่วยลาโรนซินโดรมในกลุ่มตัวอย่างเกือบทั้งหมดไม่มีใครป่วยเป็นมะเร็งหรือเบาหวานเลยแม้แต่คนเดียวแม้จะมีปัจจัยเสี่ยงอื่นเช่นการบริโภคน้ำตาลสูงหรือกรรมพันธุ์ด้านอื่นก็ตาม ทั้งนี้นักวิจัยพบว่า IGF-1 มีบทบาทสำคัญต่อการแบ่งตัวของเซลล์ และเมื่อระดับ IGF-1 ต่ำเซลล์มะเร็งจะไม่สามารถเจริญเติบโตหรือแพร่กระจายได้ดี นอกจากนี้ยังพบว่าระบบเซลล์ของผู้ป่วยสามารถกำจัดเซลล์ผิดปกติได้มีประสิทธิภาพมากกว่าคนปกติด้วย แม้จะดูเหมือนเป็นโรคที่มีข้อดีซ่อนอยู่ แต่ลาโรนซินโดรมก็ส่งผลกระทบอย่างมากต่อคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยโดยเฉพาะในวัยเด็กและวัยรุ่นที่มีความแตกต่างทางรูปร่างจากคนทั่วไปอย่างชัดเจนซึ่งอาจทำให้เกิดปัญหาทางจิตใจการเข้าสังคมและอุปสรรคในการประกอบอาชีพบางประเภท ปัจจุบันมีการรักษาโดยการให้ฮอร์โมน IGF-1 สังเคราะห์ในบางกรณีเพื่อช่วยให้ผู้ป่วยเติบโตได้ดีขึ้นในช่วงวัยเด็ก แต่เนื่องจากโรคนี้เป็นโรคที่หายากยาและการรักษาจึงมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากและไม่ได้รับการเข้าถึงอย่างทั่วถึงในหลายๆประเทศ การค้นพบเกี่ยวกับโรคนี้ยังจุดประกายความหวังในวงการเวชศาสตร์ชะลอวัยและมะเร็งวิทยาเพราะเข้าใจว่าการปิดกั้นการทำงานของ IGF-1 อาจเป็นกุญแจสำคัญในการยับยั้งความแก่และโรคร้ายที่เกี่ยวข้องกับอายุในอนาคตอาจมีการพัฒนาเทคโนโลยีหรือตัวยาที่เลียนแบบภาวะของผู้ป่วยเพื่อป้องกันหรือชะลอความเสื่อมของร่างกายอย่างเป็นระบบ ลาโรนซินโดรมจึงเป็นโรคที่ทั้งหายากและน่าทึ่งเพราะแม้จะมีข้อจำกัดด้านการเจริญเติบโตแต่กลับเปิดเผยกลไกอันลึกซึ้งของร่างกายมนุษย์ที่สามารถปกป้องตนเองจากโรคร้ายและความชราได้อย่างเป็นธรรมชาติ ความเข้าใจที่เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับโรคนี้อาจนำไปสู่แนวทางการรักษาโรคเรื้อรังที่เปลี่ยนชีวิตคนทั่วโลกได้ในอนาคต โรคแปลกเหล่านี้อาจดูเหมือนเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นยากหรือเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ แต่บางครั้งมันก็สามารถเกิดขึ้นกับเราหรือคนใกล้ตัวได้ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งในชีวิต หากคุณหรือใครบางคนประสบกับอาการที่แปลกประหลาดแบบนี้ควรพบแพทย์เพื่อให้ได้รับการวินิจฉัยและการรักษาที่เหมาะสม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้พร้อมเหลาคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ